ลองมองไปรอบๆห้องนอนดูสิว่าเห็นอะไรบ้าง เรามาลองนับสิ่งของในห้องกัน มีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก 1 มีลูกบอลอยู่1ลูก 1 มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม 1 2 มีหนังสือทั้งหมด2เล่ม 2 มีไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 มีไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมด3ตัว 3 มีบล็อกทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 4 มีบล็อกทั้งหมด4ชิ้น 4 มีธงทั้งหมดกี่ผืน 1 2 3 4 5 มีธงทั้งหมด5ผืน 5 1 2 3 4 5 เจอกันใหม่คราวหน้า และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Matholia Channel กันด้วยนะคะ